มาเรียบร้อยการ์ดจอ Entry Level เข้าถึงได้ นี่คือการ์ดจอ RTX 5070 Ti จากทาง Gigabyte ในรุ่น Aero ความแรงจะแรงระดับไหน คุ้มไหมกับการเปลี่ยนจาก 40 Series เป็น 50 Series วันนี้มารีวิวกันครับ สวัสดีครับพบกับผมนบ ExtremeIT ครับ วันนี้เราอยู่กับการ์ดจอ Gigabyte Aero GeForce RTX 5070 Ti นะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่ใช่ไหมครับว่า เฮ้ย เมื่อไหร่การ์ดจอเขาจะเปิดตัวออกมา ผมอยากจะดูรีวิว อยากจะเห็นความแรงกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใครที่แบบว่าต้องการความแรงในระดับที่เรียกได้ว่าแรงกว่าตัวเก่า โดยเฉพาะการใช้ AI ในส่วนของตัว Frame Gen Multi Frame Gen นะครับ แน่นอน 50 ซีรีส์เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่า 40 ซีรีส์แต่ถ้าสมมติเทียบกันในส่วนของตัวพลังดิบเนี่ย อันนี้ผมขอออกตัวก่อนไว้เลยนะครับว่ามันไม่ได้แรงกว่ากันเยอะมากขนาดนั้นนะครับ พลังดิบมันก็แบบมีการปะเสริมเติมแต่งเข้ามานิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่า นี่คือการ์ดจอ Aero เป็นตระกูลที่เน้นในเรื่องของสีขาว เอาไว้ประกอบคอมทำงานหรือว่าเล่นเกมก็ได้นะครับ ด้านหลังของตัวกล่องการ์ดจอตัวนี้นะครับก็จะมีบอกว่า WindForce Cooling System นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว Design Active นะครับสำหรับตัว Exterior Design นะครับก็มีการออกแบบอะไรต่างๆ พวกนี้เอาไว้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อการ์ดจอตัวนี้จะเป็น Display Port 3 พอร์ตพร้อม HDMI 1 พอร์ตด้วยกัน อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าเขาจะมีเขียนเอาไว้ที่ด้านหลังของตัวกล่องนะครับว่า 750 วัตต์เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับซึ่ง 750 วัตต์เนี่ยมันจะเพียงพอจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูการทดสอบกันนะครับว่าถ้าเกิดผมใช้ CPU อย่างเช่นตัว Ryzen 7 9800 X3D กับตัวเนี้ยมันจะกินไฟเท่าไหร่ โดยวันนี้ผมจะลองหา power supply สัก 850 วัตต์มาใช้งานนะครับอ่ะเรามาแกะกล่องกันดีกว่าชวบ นี่แพ็กเกจเนี่ยยังคงเป็นแบบเดิมตามแบบฉบับของ Gigabyte นะครับ ในกล่องแกะออกมาจะเจอกับชุดคู่มือนะครับ อยู่ในซองตัวนี้แล้วก็ในส่วนด้านในตรงนี้เนี่ยคุณพระคุณเจ้า เจอกับที่ค้ำการ์ดจอมีมาให้อย่างดีแบบจริงจัง ไม่ใช่ว่าแถมเล่นๆว่าแถมไปทีนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยแถมเอาไว้ให้ใช้งานจริงๆนะครับ มีในส่วนของตัวที่เอาไว้ดึงการ์ดจอเอาไว้ดันการ์ดจอนะครับ มีพวกชุดน็อตยึดการ์ดจอเนาะสายแปลงตัวนี้มีมาให้ก็จะเป็นแบบ 3 หัวด้วยกันนะครับสำหรับ 5070 Ti เนี่ยยังคงใช้แบบ 3 หัวนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว PCIe 16 pin ตัวนี้จะเป็นหัวเล็กๆอยู่ฝั่งนี้นะครับ และในส่วนของตัวนี้ครับนี่ก็จะมีที่ยึดการ์ดจอนะครับ เอาไว้สำหรับตัวค้ำการ์ดจอเอาไปยึดตัว plate PCIe Express ใส่มาให้ภายในกล่องนะครับ ก็เรียกว่ามีครบทุกอย่างและนี่คือหน้าตาการ์ดจอ RTX 5070 Ti ครับ ก็ถ้าหยิบออกขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นกับความยิ่งใหญ่อลังการของตัวการ์ดจอตัวนี้นะครับอย่างแรกผมพามาดูดีไซน์กันก่อนเลยนะครับดีไซน์ของการ์ดจอตัวนี้เนี่ยเขามีพัดลมทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับมันเป็นพัดลมที่มีการกลับทิศในส่วนของตัวตรงกลางเราจะเห็นว่าตัวนี้มันหมุนด้านนี้นะครับตัวนี้มันหมุนด้านนี้นะครับแต่พัดลมตัวนี้มันจะหมุนที่ด้านนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของ aerodynamic นะครับลมมันจะวิ่งขึ้นในทางเดียวกันฟิวนะครับแต่พอด้านนี้พัดลมมันหมุนด้านนี้ตัวนี้มันจะหมุนลงตัวนี้มันหมุนลงอากาศมันก็จะวิ่งฟิวไปอย่างนี้นะครับแต่ถ้าสมมติวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้นะครับอากาศตรงนี้มันจะมีการแปรปรวนแล้วก็ตีกันทำให้ aerodynamic ในตรงกลางเนี่ยมันมีการขัดกันก็กลายเป็นหักล้างเป็นจุดบอดที่มันไม่มีลมเข้าไปนั่นเองนะครับเขาก็เลยดีไซน์ในส่วนของตัวพัดลมตรงกลางตรงนี้ใหม่นะครับให้มันหมุนกลับทิศไปอีกหนึ่งฝั่งแล้วถ้าเราลองสังเกตดูในส่วนของตัวใบพัดดีๆนะครับขอบใบพัดรอบนี้ทาง Gigabyte เนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่ครับเขาไม่ได้ใช้ในส่วนของตัวที่มันเป็นเหมือนกับกรอบเต็มเฟรมของตัวใบพัดแต่เขาจะทำเหมือนกับสปอยเลอร์รถยนต์ครับที่เขาจะมีตัวขีดตรงนี้ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่ม pressure ในส่วนของตัวพัดลมนะครับทำให้ลดเสียงดังแต่ว่ายังคงได้ pressure เข้าไปเป่าในส่วนของตัว heat sink นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราลองมองดู heat sink ตัวนี้นี่ ใหญ่เอาเรื่องนะครับเราจะเห็นว่าตัว heat pipe ของเขาเนี่ยจะมีถ้าเราลองมองจากทางด้านหลังตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามี heat pipe อยู่ 1 2 3 4 5 เส้นด้วยกันนะครับตรงนี้ฝั่งนี้ 5 เส้นแล้วก็ฝั่งข้างในอีกผมเห็นอีก 1 จุดกลายเป็น 6 เส้นโอ้โหมี heat pipe ให้ 6 ตัวเลยเหรอนี่สำหรับ 1 ฝั่งนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับตัว heat pipe ตัวนี้แล้วก็ถ้าเราลองดูในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีช่องสำหรับการใส่ตัวสายไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับก็จะมีตัว PCIe 16 pin 1 หัวแล้วก็มีไฟบอก status สถานะเผื่อคุณลืมเสียบมันจะมีไฟสีแดงติดเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีสวิตช์เล็กๆครับหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับแต่ถ้าเราลองมาดูดีๆเนี่ยมันจะมีเขียนไว้ครับว่า performance กับ silent ถ้าสมมติคุณอยากได้ประสิทธิภาพที่สูงเนี่ยให้คุณเลื่อนสวิตช์ตัวนี้มาทางฝั่งตัวพอร์ตนะครับแต่ถ้าคุณต้องการความเงียบให้เลื่อนสวิตช์ตัวนี้ไปทางตูดการ์ดนะครับเพื่อที่ให้รอบพัดลมเนี่ยมันต่ำลงแล้วเขาก็จะลด clock speed ลงเล็กน้อยนะครับแต่แน่นอนถ้าเราจะ test เนี่ยเราปรับไปที่ performance mode อยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวดีไซน์ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีคำว่า creative Aero นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการออกแบบในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็เป็นการ์ดจอที่ถ้าให้พูดกันตรงๆอ่ะตระกูล Aero ของทาง Gigabyte อ่ะเขาออกไปทาง Creative คนที่ทำงานตัดต่ออะไรต่างๆมากกว่าแต่ถามว่าเอามาเล่นเกมได้ไหมมันก็มาเล่นเกมได้นะครับด้านข้างตรงนี้มีโลโก้ GeForce RTX นะครับส่วนด้านหลัง Backplate ตัวนี้มีเขียน Aero เอาไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว PCB เนี่ยจะมีอยู่แค่ซีกด้านบนตรงนี้นะครับในส่วนของตัวด้านล่างเราจะเห็นว่าเขาจะมีการปล่อยโล่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมเคยรีวิวตัว WindForce ของทาง Gigabyte ไปตัวหนึ่งนะครับอันนั้นอาจจะเป็นตระกูล Aorus เนาะเขาเหมือนกับติดตั้งพัดลมเพิ่มเข้าที่ตรงนี้ได้เขาก็จะมีพวกซิลิโคนอะไรต่างๆแล้วเราก็สามารถใส่ในส่วนของตัวพัดลมเพิ่มเข้าไปได้อีก1ตัวด้วยกันที่ตรงนี้นะครับต่อมาเรามาดูพอร์ตกันนะครับอย่างที่มีเขียนเอาไว้ทางด้านหลังเลยก็คือเขาจะมีในส่วนของตัว Display Port ครับจำนวน3ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว พอร์ต HDMI 1 ช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ทีนี้ถามว่าการ์ดตัวนี้อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยพอร์ต DisplayPort เนี่ยอัปเกรดมาเป็นตัว 2.1B เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแรงการ์ดจอตัวนี้นะครับเขาจะให้bandwidth ของตัว Memory Clock นะครับสูงถึง 28 กิกะบิตเลยทีเดียวนะครับ รอบนี้ก็คือเขาใช้แรม DDR7 มันก็เลยได้ความเร็วในของตัวแรมเนี่ยที่เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวบิตของตัวแรมเนี่ยจะอยู่แค่ 256 บิตเท่านั้นนะครับ เป็นแรม 16 กิก PCIe 5.0 นะครับ หลายคนก็แบบ เอ้ย 16 กิกเองเหรอ แต่อย่าลืมนะ การ์ดจอใบนี้ถ้าเราอิงจากราคา NVIDIA ที่ประกาศเปิดตัวเนี่ย มันจะอยู่ที่ 29,760 บาท ไม่เกิน 30,000 บาท แต่การ์ดจอใบนี้ไม่ใช่การ์ด reference นะครับ แล้วผมก็ยังไม่ทราบราคาเปิดตัวในวันที่ผมถ่ายรีวิว ผมเดาว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 33,000 ถึง 35,000 บาทสำหรับการ์ดรุ่น Aero นะครับ หรืออาจจะถูกกว่านั้น อันนี้คุณต้องรอดูวันวางจำหน่ายจริงนะครับ ก็คือวันที่ 20 กุมภานะครับ อ่ะ เรามาลองดูในเรื่องของตูดการ์ดกันนิดนึงละกันนะครับ เขาจะมีดีไซน์ที่เรียกได้ว่าเอาไว้สำหรับการยึดไม่ให้การ์ดจอเนี่ยมันงอ มันรับน้ำหนักจนเกินไปทำให้ในส่วนของตัวสล็อต PCI Express เนี่ยมันเสียหายนะครับ ก็จะมีรูน็อตทั้งหมด 3 ตัว คุณสามารถใช้ในส่วนของตัวขาค้ำขายึดที่เขาแถมมาภายในกล่องเนี่ยได้เลยนะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ เราจะเอาการ์ดจอใบนี้ไปเสียบติดตั้งดูความร้อนดูความแรงกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งเข้าที่ test bed ตัวนี้กันเลยนะครับ ซึ่ง test bed ตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเราจะใช้ CPU ที่เป็นตัว Ryzen 7 9800 X3D เป็น CPU ที่เล่นเกมแรงที่สุดในโลกณวันนี้แล้วนะครับ พร้อมกับเมนบอร์ดตัว Aorus Elite นะครับไหนๆการ์ดจอ Gigabyte เราก็ใช้เมนบอร์ด Gigabyte ไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว M.2 ใส่อยู่ที่ช่องด้านบน RAM 32 กิกนะครับ เป็นตัว DDR5 เปิดโปรไฟล์ตามของตัว RAM นะครับ ก็เรามาติดตั้งกันเลย ซึ่งเครื่องตัวนี้อันนี้ผมขอแอบเสริมนิดนึงละกันหลายคนอาจจะสงสัยในเรื่องของ power supply ว่าด้านหลังกล่อง 750 วัตต์ แล้วเราควรต้องใช้ power supply กี่วัตต์ อย่างวันนี้ผมเลือกใช้ power supply 850 วัตต์นะครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่า CPU เนี่ยมันจะต้องการไฟขนาดไหน ถ้าสมมุติคุณใช้ Ryzen 9 9950X แบบปลด TDP เนี่ย 750 วัตต์อาจจะไม่เพียงพอ หรือถ้าสมมติคุณใช้ i9 14900K power supply 850 วัตต์อาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาลองทดสอบพร้อมๆกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยวันนี้ผมจะใช้ power supply ของตัว TTGF A3 นะครับ เพื่อที่จะให้มีสายตัว PCIe Express ที่เป็น PCIe 5 ตรงเนี้ยใครจะซื้อการ์ดจอนะครับ หรือว่าจะซื้อ power supply ใหม่เนี่ย แนะนำว่าให้หาสายที่มันมีสายตัวเนี้ยเข้ามาเลย เพื่อที่จะได้ปลอดภัยไม่มีปัญหาและตอนที่คุณเสียบเนี่ย แนะนำเสียบให้สุดๆด้วยครับ อย่าให้มันมีปัญหานะครับ แล้วก็หา power supply ที่มันรองรับพวก PCIe 5.0 ให้เรียบร้อย ATX 3.0 หรือ 3.1 อะไรก็ได้ อันเนี้ยหาไปนะครับ อย่างตัวนี้ก็มีครบทั้งหมดในส่วนของตัว power supply ที่ผมเลือกมาใช้งาน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องดูความแรงของเครื่องตัวนี้กันดีกว่าว่าแรงขนาดไหนไปชมกันครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอติดตั้งการ์ดจอไปเนี่ยมันจะมีความสวยอยู่จุดหนึ่งครับ มันจะมีโลโก้ Aero ตรงนี้ มันจะมีแสงไฟสีฟ้าๆขาวๆขึ้นมา เรียกว่าดูสวยงามมากๆนะครับ แล้วตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขากินพื้นที่ในการติดตั้งการ์ดจอจริงๆเนี่ยคือ 3 สล็อตนิดๆนะครับ ไม่ใช่ว่ากินแค่ 3 สล็อตนะ ตัว heatsink เนี่ยมันเกินในตัวของตัว plate ด้านหลังขึ้นมานิดหนึ่งดังนั้น ถ้าใครอยากจะเสียบการ์ดจอใบที่ 4 หรือว่าสล็อตใบที่ 4 อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องมีการเอียงหรือว่าตัวเบียดนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสมมติมี backplate อาจจะใส่ไม่ได้เลยเดี๋ยวเรามาลองดูสเปคตัวเครื่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไป test เกมต่างๆกันนะครับ ก็เครื่องนี้เป็นตัว Ryzen 7 9800 X3D 8 Core 16 Thread นะครับ เมนบอร์ดผมก็ใช้ตัว X870 AORUS Elite WiFi7 นะครับ อัปเดต BIOS ล่าสุดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ RAM จะเป็น DDR5 32 GB นะครับ เปิด XMP ก็คือ bus 6,000 นะครับ เปิด DOCP หรือว่า Expo ของทาง AMD ในส่วนการ์ด 5070 ครับ ซึ่งตัวนี้โปรแกรม GPU-Z เนี่ยมันอาจจะยังอัปเดตไม่มาข้อมูลทั้งหมดนะครับ เราอาจจะยังไม่เห็นอะไรมากมาย แต่ก็รู้ว่ามันคือการ์ดจอ Gigabyte ตัว shader ตัวนี้จะอยู่ที่ 8,960 ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Bus Width ตัวนี้อย่างที่บอกเนาะมันเหลืออยู่ 256 บิตสำหรับตัว 5070 Ti แต่ว่า bandwidth เนี่ยได้ถึง 896 กิกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Memory เนี่ยจะอยู่ที่ 16 กิกด้วยกันนะครับ Driver ผมลงล่าสุดแล้วก็คือ 12 กุมภาพันธ์25 มันยังคงเป็น Driver Beta อยู่ในวันที่ผมทำการทดสอบนะครับ ซึ่งตัว GPU Clock ตัวนี้จะอยู่ที่ 2,295 Memory จะอยู่ที่ 1,750 ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความแรงที่ทางการ์ดจอ Gigabyte เนี่ยมีการ overclock มาให้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบ full load ของเครื่องตัวนี้กันก่อนเลยนะครับว่ามันกินไฟเท่าไหร่กันแน่ ถ้าเกิดใช้ CPU ตัวนี้กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ผมมีตัวโปรแกรม FurMark อยู่อ่ะเรามาดูกันนิดนึง ลอง burn CPU และ burn การ์ดผมขอ burn ในส่วนของตัวการ์ดจออย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับป้าบเข้าให้ครับ นี่เลยครับ การกินไฟของการ์ดจอใบนี้ อันนี้คือเปิดการ์ดจอ run เต็มร้อยอย่างเดียวนะครับ กินไฟอยู่ประมาณ 410 วัตต์ 400 วัตต์ 402 วัตต์ 399 วัตต์นะครับ ก็ดังนั้นที่ NVIDIA เขาเคลมไว้ว่าใช้ power supply 750 วัตต์เนี่ยเพียงพอไหม เพียงพอแน่ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คอมเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของตัวการ์ดจอไง มันมีในส่วนของตัว CPU ด้วยอ่ะผมก็จะลอง run CPU แต่ว่า CPU วันนี้มันก็ไม่ได้เป็นรุ่นที่มีจำนวน core และ thread เยอะที่สุดในท้องตลาดนะครับ มันเป็น CPU Ryzen 7 การกินไฟพอผม run CPU เข้าไปเนี่ย เครื่องตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 550 วัตต์ หมายความว่า power supply 750 วัตต์เพียงพอไหม พอครับ แล้วถ้าให้ผมพูดแบบกำปั้นทุบดินคุณใช้เซตนี้นะครับ power supply 650 วัตต์มันยังพอเลย การกินไฟมันไม่ได้กินอะไรขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้ผม full load ทุกอย่างแล้ว ถ้าคุณใช้ชุดน้ำเครื่องนี้ผมก็ใช้ชุดน้ำนะครับ แล้วคุณก็จะต่อพวกพัดลมเคสอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยกินไฟอีกไม่เกิน 30 วัตต์หรอกครับ แต่ถ้าให้ดีผมก็แนะนำ750 วัตต์ ทีนี้ 750 วัตต์ มันจะเพียงพอกับ Ryzen 9 9950X ไหม ถ้าสมมุติผมดูตามนี้และใช้ประสบการณ์ของผมนะครับ Ryzen 9 9950X เนี่ยก็ใช้ power supply 750 วัตต์ได้ แต่ ภายใต้เงื่อนไขไม่ปลดล็อก TDP ไม่เปิด PBO ไม่ Overclock นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป test เกมกันดูดีกว่าครับว่าตอนเล่นเกมจริงมันจะกินไฟเท่าไหร่ความร้อนการ์ดใบนี้เป็นยังไง ไปชมกันครับ ก่อนที่จะไปดูเกมนะครับ เรามาดู 3D Mark Fire Strike กันนิดนึงนะครับ ได้คะแนนถึง 52,483 แต้มนะครับ ซึ่งตรงนี้ GPU Score โอ้โห 71,000 ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับในส่วนของตัว 3D Mark Fire Strike นะครับ ในส่วนของ Speedway ครับ จะอยู่ที่ 7,632 แต้ม Port Royal นะครับอยู่ที่ 19,204 แต้ม Time Spy นะครับจะอยู่ที่ 24,716 แต้มครับ Steel Nomad อยู่ที่ 6,440 แต้ม แล้วก็ Night Raid จะอยู่ที่ 83,715 แต้มด้วยกันครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองโซโล่เกมกันเลยดีกว่าป่ะ ลองเกมแรกเลยนะครับ กับเกม Spider-Man นะฮะเป็นเกมที่รองรับตัว Frame Gen X4 นะครับหรือว่า 4 เท่าเนาะแต่ว่าการเปิดเนี่ยคุณจะไม่สามารถเปิดในตัวเกมได้ คุณจะต้องไปเปิดใน driver ตัวนี้ก่อนนะครับจนกว่าตัวเกมจะออกมารองรับ แต่ตอนนี้ผมตั้งค่าเปิดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Spider-Man 2 ก็คือทำเป็น Frame Gen Multi 4x นะครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยเราจะตั้งค่าเป็นแบบ 4K นะครับ Reflex Latency On บวก Boost นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคุณภาพกราฟิกเนี่ยเราใช้ preset แบบตั้งค่าให้สูงที่สุดเลยนะครับนี่ปุ๊บสูงมากเรียบร้อยตามนี้นะครับแล้วก็พวกฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยเราจะปล่อยเป็นตามเกมที่เขามีมาให้นะครับผมก็จะเป็น XAGO สูง Ray Tracing อะไรต่างๆ อันนี้ก็เราจะเปิดไว้ให้เรียบร้อย preset เป็นสูงทุกอย่างนะครับตามนี้แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูเฟรมกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมาป้าบ100กว่า frame rate สำหรับ RTX 5070 Ti กับการ์ดจอ Gigabyte Aero ตัวนี้นะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ป่ะ ความร้อนครับ เฮ้ย การ์ดจอตัวนี้ 57-58 องศาเท่านั้นถือว่าค่อนข้างเย็นมากนะครับสำหรับในเรื่องของตัวความร้อนของการ์ดจอใบนี้ที่ทำออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Memory ของตัวในการ์ดนะครับที่หลายๆคนกังวลกันว่า 16 กิกมันจะพอไหม อันเนี้ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันใช้อยู่ประมาณ 15.2 ก็ถือว่าค่อนข้างปริ่มมากสำหรับในส่วนตัวแรมการ์ดจอ เพราะว่าจะพูดยังไงดีอ่ะ อันนี้มันก็ 4K ด้วยแล้ว 5070 Ti ถ้าเล่นมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ คือถ้าได้แรมเยอะกว่านี้มันก็จะดี ได้สัก 24 กิกมันก็จะดีนะ แต่ว่า 16 กิกเล่นแล้วมันมีปัญหาไหม เท่าที่ผมลองเล่นดูก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด ไม่แน่นะครับ อนาคตเขาอาจจะมี 5070 Ti Super แรม 24 กิกมาก็เป็นได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ว่าการเล่นเกมเนี่ยก็ถ้าปีนขึ้นฟ้านี่ก็ 160 170 เฟรม แต่ถ้าสมมติปีนแบบมองดู texture ด้านล่างก็จะอยู่ประมาณ 120 กว่าเฟรม ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้คือเปิด Multi Frame Gen X4 นะจ๊ะ ถ้าไม่เปิด X4 ก็หารไปเลยครับประมาณ 3.5 ก็จะได้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 4 32 33 3 4 12 ก็ประมาณ 30 กว่าเฟรมด้วยกันนะครับ นี่ผมคำนวณแบบไวๆให้เลย ก็พูดง่ายๆจากการ์ดจอ 4070 Ti 4070 สมัยก่อนเงี้ยมันไม่สามารถเล่น Spider-Man ปรับสุดเปิด 4K ได้ แต่พอเป็น 50 Series มันทำได้แล้วครับ และถ้าสมมติลองดูการกินไฟขณะเล่นเกม Spider-Man เนี่ยเราจะเห็นว่ามันกินอยู่แค่ประมาณ 400 กว่าวัตต์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอก power supply 750 วัตต์ตามที่ NVIDIA เคลมไว้อะยังไงก็เหลือดีไม่ดี 650 วัตต์ก็ยังเอาอยู่ครับ ลองดูกับเกม Monster Hunter นะครับภาคใหม่ล่าสุดที่เขาบอกว่า test กันทีเนี่ยฝากระจกข้างคอมแตกเลยนะครับ ลอง test แบบ 4K ปรับให้สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ย Graphic Setting เราใช้ Preset แบบ Ultra ปรับให้สุดนะครับ อย่างอื่นเนี่ยเราก็จะปล่อย auto ไปนะครับ เปิด DLSS Frame Gen มีเปิดเอาไว้นะครับ แต่ว่าเกมนี้เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นแบบ Multi Frame Gen เราไม่สามารถตั้งค่าได้แล้วครับ แล้วก็ในตัวโปรแกรม Benchmark ผมลองไปดูใน Driver แล้วมันไม่เจอ Upscale Mode เน้นเป็น Quality นะครับ เน้นภาพสวยเอาไว้ก่อนเล่นเกมเนื้อเรื่องเราต้องเน้นเสพกราฟิกนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันจะไหวหรือเปล่ากับมอนฮันตัวนี้ครับ เปิดมาครับ โอ้โห frame rate 120 130 โอ้โห 120 เฟรม เรียกได้ว่าเล่นได้สบายๆนะครับ แล้วก็คะแนนนี่เรียกว่าขึ้นมาอย่างแบบรวดเร็วมากๆ ในส่วนของตัวการ์ดจอครับ ความร้อนก็ยังคงอยู่ประมาณช่วง 58-59 องศาเท่าเดิมเลยนะครับ เรื่องของการกินไฟนะครับ การ์ดจอตัวนี้ตอนที่ test เนี่ยก็ทั้งเครื่องอยู่แค่ 400 กว่าวัตต์เท่าเดิมเลย CPU ก็ run อยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแรมตัวเครื่องก็ใช้ไปประมาณ 19 กิกด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมมองว่าแรงใช้ได้เลยสำหรับเจ้าตัว RTX 5070 Ti จากทาง Gigabyte Aero ตัวนี้นะครับ ก็ใครที่แบบว่าอยากจะเล่นเกมระดับ Triple A เปิด 4K ในปี 2025 ถามผมอ่ะ เฮ้ย มันจะต้องเป็นแบบแต่ก่อนไหม ถ้าอยากจะเล่น 4K ปรับสุดอ่ะ จะต้องไปในแบบ 4080 หรือ 5080 เหมือนสมัยก่อนหรือเปล่า ผมมองว่าไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าพอมันมีตัว Frame Gen เข้ามาเนี่ย มันทำให้เล่นได้100กว่าเฟรมในระดับ Triple A แบบเปิดสุดทุกเกมนะครับ แถมเกมไหนที่มันกินสเปคเวอร์เวอร์เวอร์วังอลังการอ่ะ เดี๋ยวเขาต้องอัพ patch ให้รองรับตัว Multi Frame Gen แล้วเราก็ยังคงเล่นได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ผมลองเกมใหม่ๆทั้งนั้นเลยก็เล่นได้อยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดูสรุปเฟรมกันว่ามอนฮันได้กี่คะแนนไปดูกัน นี่เลยได้ average frame อยู่ที่ 109 frame rate ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ 18,675 แต้ม ผมบอกตรงนะว่า NVIDIA GeForce RTX 5070 Ti ตัวนี้เนี่ย เล่นเกมระดับ Triple A ใหม่ๆ ในปี 2025เนี่ยสบายๆ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเล่นไม่ไหวปรับ 4K จะได้หรือเปล่ากราฟิกจะสุดหรือเปล่าก็ตามนี้แหละครับ 109 เฟรม แต่ถ้าใครซีเรียสว่าไม่ถึง 144 ก็จัดไป 5080 ครับผม เรามาลองดูกับเกม Star Wars Outlaw อีกหนึ่งเกมดีกว่าภาคใหม่ล่าสุด แล้วก็รองรับในส่วนของตัว DLSS 4 Multi Frame Gen ครบทุกรูปแบบนะครับ เปิดไปเลย 4K Full Screen นะครับ แล้วก็ใช้ DLSS พร้อมทั้ง Frame Gen 4x ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Upscale ตัวนี้เรายังคงเน้น Quality เหมือนเดิม คือเน้นภาพสวยที่สุด เราไม่เอาให้มันเป็นวุ้นนะครับ เดี๋ยวหลายคนจะแบบ โอ้พี่เปิดแล้วดราม่าเป็นวุ้น เปิดเลยทำไมไม่เอานะครับเนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัว Quality เนี่ยเราปรับให้เป็นแบบ Ultra ไปเลยนะครับ ก็คือสูงที่สุดเรามาลองดูกันครับว่า Star Wars เราจะได้กี่เฟรม เข้าเกมมาครับ frame rate ที่ทำออกมาได้เนี่ย โอ้โห 90 กว่าเฟรม เรียกว่าเล่นสบายๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกเราเปิดในส่วนของตัว Multi Frame Gen เป็นตัว 4x นะครับ ถ้าสมมติเราไม่ได้เปิด 4x เราเปิดแค่ 2x ตามปกติทั่วไปที่ DLSS เขามีให้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 เฟรมด้วยกันนะครับ แต่ในมุมผมเนี่ย เปิด 4x กับเกมนี้ผมเคยให้เพื่อนๆลอง blind test ลองเทียบลองอะไรต่างๆ กันแล้วใช่ไหมทุกคนดูกันไม่ออกนะครับว่ามันวุ้นหรือว่ามันไม่วุ้นนะครับ เพราะว่าภาพต่างๆเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆ อันนี้ผมก็ลอง test จริงใช้จริง แล้วก็เล่นให้ดูจริงๆ โอ้โห frame rate เนียนครับ เนียนแล้วภาพแบบไม่ดูมีอาการ tearing ของตัวภาพนะครับ เป็นไง นี่แหละ เล่นได้สบาย ๆ เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมการ์ดจอครับ ใช้อยู่ที่ประมาณ 13.7 กิก ไม่เกิน 14 กิกนะครับ แล้วก็ความร้อนของตัวการ์ดมีแอบเกิน 60 กว่าองศาด้วยสำหรับเกมนี้ก็มีแบบ 62 63 องศา แต่ก็ยังสามารถเอาอยู่ได้แบบสบายๆ ผมพูดตรงๆนะ การ์ดจอยุคนี้นี่แทบจะไม่เห็น 80 องศากันแล้วแหละ น่าจะอยู่กันในช่วงประมาณแค่ 60 กว่าองศากันตลอดแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องพึงระลึกไว้สำหรับใครที่อยากจะเล่นการ์ดจอ 50 ซีรีส์เล่นเกมระดับ Triple A ในปี 2025 ดูแรมด้วยนะครับ 17 กิกกว่า ดังนั้น คุณควรที่จะต้องใช้แรม 32 กิกหรือ 24 กิกขั้นต่ำในปี 2025 ได้แล้วนะครับ ก็เรียกว่าเล่นสบายๆครับสำหรับเกม Star Wars Outlaw ตัวนี้นะครับ ไปเราไปดูเกมต่อไปกันดีกว่า โอเค เรามาลองดูกับเกม Cyberpunk 2077 กันนะครับ ตัวนี้เราจะปรับตัวกราฟิกเนี่ยเป็นแบบ preset สูงสุด แล้วก็ผมจะปรับอย่างอื่นให้มันเป็นเหมือนกับตั้งค่าให้สูงที่สุดก็คือ DLSS Super Resolution Quality Frame Gen เปิด 4x นะครับ Ray Tracing เปิดทั้งหมดทุกอย่างเรียกว่าเปิดหมดเลยตาม setting ตัวนี้ ในส่วนของตัวหน้าวิดีโอตัวนี้เราจะปรับ Full Screen 4K นะครับ แล้วก็ Reflex Low Latency เปิด on ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test ความแรงกันดูเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างป่ะ เปิดมาครับฉากแรก 90 กว่าเฟรมนะครับโอ้โหเรียกว่าแรงมากแล้วก็อาจจะมีช่วงที่เฟรมลงไปอยู่ในช่วงประมาณ 76 เฟรม แล้วก็กลับขึ้นมา 80 กว่าเฟรมได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะดูว่าการ์ดจอเนี่ยมันไม่ร้อนเลยนะ 57 59 องศา ส่วนแรมการ์ดอันนี้ต้องบอกกันตรงๆครับว่ากินแบบเต็ม max ครับ แรมมี 16 กิก ใช้ 16 กิกนะครับผม โอ้โห เรียกว่าถ้าได้แรมเยอะกว่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะเจ๋งกว่านี้เนาะ แต่ในส่วนของตัว frame rate ถ้าเราพูดกันตรงๆ ก็คือมันก็ยังคงค่อนข้างเอเวอเรสที่นิ่งมากๆ อยู่ประมาณ100กว่า frame rate ด้วยกันนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยสำหรับเกม Cyberpunk พอมี Multi Frame Gen เนี่ยทำให้การ์ดจอที่มันเป็นตระกูล 70 เนี่ยมันเล่นได้นะครับ เพราะว่าถ้าก่อนหน้านั้น 70 ไม่มี Multi Frame Gen X4 เนี่ย frame rate ผมบอกเลยครับอยู่แค่ประมาณ 40 กว่าเฟรมเท่านั้นถ้าคุณเปิด ตัว frame gen แบบธรรมดาปกติทั่วไป ทีนี้เรื่องความแรงเราลองไปดูสรุปเฟรมกันเลยครับ สำหรับสรุปเฟรมนะครับ Average จะได้ที่ 100.78 เฟรมด้วยกันก็ถือว่าแรงมากสำหรับเกม Cyberpunk นะครับ ถือว่าโคตรโหดเลย เดี๋ยวเราไปลองดูต่อไปกับเกม Forza Horizon 5 กันครับสำหรับเกม Forza Horizon 5 นะครับ เราจะปรับ setting เป็นแบบ 4K เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวก DLSS ในส่วนของ Preset อะไรต่างๆเนี่ย เปิด Extreme เปิด Frame Gen On บวก Boost ทุกอย่าง เรามาลองดูกันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างป่ะ เปิดมาฉากแรกครับ โอ้ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ 170 168 frame rate นะครับ แล้วก็เกมเกมนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้กินในส่วนของตัวแรมการ์ดจอเยอะมากนะครับ ก็ใช้อยู่แค่ประมาณ 11-12 กิกเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของความร้อนการ์ดจอยังคงอยู่ในระดับ 57-58 องศาเหมือนเดิมเลย โอ้โห มีแอบตกไป 56 ด้วย เรื่องของ CPU Ryzen 7 9800 XTD ตัวนี้นะครับ ใช้อยู่แค่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ใครที่กังวลว่า CPU แบบ 8 core 16 thread เนี่ย มันจะเล่นเกมไหวไหม ไหวแน่นอน 100%นะครับ ดูจากคลิปตามนี้ก็น่าจะพอเห็นอะไรได้หลายอย่าง โอ้โห มีไปแบบ 170 180 frame rate ไม่ธรรมดา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองวาร์ปไปดูสรุป average frame กันดีกว่าครับ ก็สำหรับ average frame เกม Forza Horizon 5 นะครับ จะได้อยู่ที่ 170 เฟรมด้วยกัน นี่เรียกได้ว่าคุณสามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยสำหรับเกมขับรถเกมนี้ครับ ลองมาต่อกับเกม Wukong กันบ้างนะครับสำหรับเกมเกมนี้เนี่ยเราก็ยังคงปรับเป็นแบบ 4K เช่นเคยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Graphic Setting เนี่ยเป็น DLSS Frame Gen เปิดไว้ แล้วก็ Ray Tracing เปิด on Very High Graphic Preset เป็นแบบ Cinematic ทั้งหมดนะครับ เราไปลองดูกันดีกว่าว่าแรงแค่ไหนครับ เปิดมาฉากแรกครับ ได้อยู่ที่ประมาณ 50 กว่าเฟรมเท่านั้น อันนี้เราก็ต้องบอกกันตรงๆนะว่าเกม Wukong เป็นเกมที่กินสเปคเกินไปนะครับ และเกมเกมนี้เนี่ยยังคงไม่รองรับ Multi Frame Gen มันก็ได้เฟรมแค่คูณ 2 ดังนั้น ถ้าเราปิด Frame Gen ปิดอะไรที่มันเป็นตัว AI ช่วยเหลือเนี่ย มันจะได้อยู่แค่ประมาณ 30 เฟรมสำหรับปรับ 4K เปิดสุดนะครับ แต่พอเปิด Frame Gen ตัวนี้เนี่ยได้มาที่ 57 58 56 frame rate นะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเกมนี้ออกอัปเดต Multi Frame Gen คุณก็จะสามารถเล่นได้แบบ 100 เฟรม แต่ก็อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต เราไม่รู้ว่าเกมเขาจะออกอัปเดตหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่ออกเนี่ยก็ 51 frame rate เล่นได้แบบสบายๆนะครับ ก็ถือว่ายังคงเป็นเกมเกมหนึ่งที่กินสเปคสุดโหดในปี 2025 แล้วก็เจ้าตัว RTX 5070 Ti เนี่ย ก็ถ้าให้ผมสรุปฟันธงก็คือ มันไม่ทำได้ 60 เฟรม 60 ไม่ถึงใครอยากเล่น Wukong 4K ปรับสุดเกิน 60 เฟรม 5080 ขั้นต่ำถึงจะทำได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเราไปดูสรุปเฟรมกันครับ Average Frame เกมนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 54 frame rate ด้วยกัน Max Frame เนี่ยจะอยู่ที่ 63 frame rate นะครับ แล้วก็เฟรมต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 47 เฟรมด้วยกัน ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับผม เรามาลองดูกับเกม Call of Duty ต่อนะครับ เกมนี้เราปรับเป็นแบบ 4K เหมือนเดิมนะครับ ปรับ Full Screen แล้วก็ Setting เนี่ย ปรับเป็นแบบสูงสุดเปิด Ray Tracing ทั้งหมดนะครับ DLSS Frame Gen ก็มีการใช้งานเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าเกมนี้ Benchmark ออกมาได้ frame rate เท่าไหร่ครับ เปิดมาฉากแรก โอ้โห 120 กว่า frame rate เรียกได้ว่าเกม Call of Duty Black Ops สำหรับ 5070 Ti ปรับสุดเนี่ย ก็ยังคงเล่นได้อยู่ดีนะครับ ไม่มีปัญหาใครที่แบบต้องการ performance โหดๆกับการ์ดจอ 5070 Ti เนี่ย ผมมองว่ายังคงเอาอยู่นะครับ ยังคงเอาอยู่ ไม่จำเป็นที่เกมจะต้องมีตัว Multi Frame Gen ตลอดเวลานะครับ ใช้แค่ Frame Gen มันก็แรง แต่ถ้าถามว่าเทียบกับ 4070 Ti มันแรงต่างกันขนาดนั้นไหม อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ได้แรงต่างกันเยอะมากขนาดนั้น ถ้าเกมไหนไม่รองรับ Multi Frame Gen 50 Series ก็จะไม่ได้แสดงพลังแสดงความประโยชน์ที่แบบคุณได้เปลี่ยนการ์ดจอ แต่เมื่อใดก็ตามทีที่เกมรองรับ Multi Frame Gen เนี่ย อันเนี้ยจะมีผลทันทีนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูว่าคุณเหมาะกับการเปลี่ยนการ์ดจอไหม แต่ถ้าใครใช้ 30 ซีรีส์อยู่เปลี่ยนเนี่ย อันเนี้ยคุ้มนะครับ ส่วน frame rate ที่ทำออกมาได้แบบสรุป frame rate นะครับสำหรับเกมนี้จะอยู่ที่ 136 frame rate ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเฟรมต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 76 และ 63 frame rate ตามลำดับครับ โคตรแรงเลย ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับผลทดสอบเจ้าตัว RTX 5070 Ti Gigabyte Aero OC 16 GB ตัวนี้นะครับ ผมขอพูดนิดนึงเลยละกัน จากที่ได้ test ความแรงได้ดูความแรงเนี่ย ถ้าเราได้ลองมองไปเทียบกับตัว 4070 Ti หรือว่าตระกูล 4070 ทั้งหลายแหล่นะครับ เราจะรู้สึกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าเป็นพลังดิบอะความแรงมันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ก็ถ้าเราลองดูกับหลาย ๆ เกมที่มันไม่ได้รองรับฟังก์ชัน Multi Frame Gen น่ะเฟรมมันเพิ่มไหมมันเพิ่ม แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะมากนะครับ แต่พอเป็นเกมที่รองรับแบบ Multi Frame Gen เกมใหม่ ๆ เนี่ย ผมได้ลองแอบ test หลังบ้านดูแล้วแหละ frame rate มันขึ้นมาเยอะเท่าตัวแต่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นเพราะว่าการ์ด 40 ซีรีส์ตอนนั้นที่เรา test กันเนี่ย เกมใหม่ ๆ ที่เรา test แบบที่มันรองรับ Multi Frame Gen มันยังไม่มีมานะครับ ก็พูดง่าย ๆ คือ 50 ซีรีส์มันเป็นการ์ดจอที่เอาไว้เหมาะสำหรับเล่นเกมในปี 2025 2026 2027 นะครับ ที่เขาจะออกรองรับในส่วนของตัว Multi Frame Gen แต่ถ้าสมมติคุณเล่นเกมเก่านะครับ ที่มันลงตั้งแต่ปี 2024 ลงไปแล้วเขาไม่ได้มีอัปเดตในส่วนของตัว Multi Frame Gen เข้ามาเนี่ย แล้วถ้าคุณใช้ตัวที่เป็น 40 ซีรีส์อยู่เนี่ย การอัปเกรดการจ่ายเงินเพิ่มเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ เกมยังไงเดี๋ยวเขาต้องอัปเดตมาให้รองรับอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่น่าเปลี่ยนมากที่สุด ผมมองว่าคนที่ใช้การ์ดจอ 10 ซีรีส์ 20 ซีรีส์ และ 30 ซีรีส์ คุณควรที่จะต้องอัปเกรดการ์ดจอได้แล้วนะครับ คุณใช้งานมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว การเปลี่ยนการ์ดจอเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับ ส่วนราคาเปิดตัวตัวนี้ผมไม่มั่นใจจริง แต่ถ้าตาม NVIDIA ประกาศก็คือ 29,760 บาท แต่ผมเดาว่าการ์ดจอใบนี้น่าจะอยู่ในช่วง 30,000 ต้นๆ ไม่เกิน 35,000 โดยประมาณนะครับ ส่วน power supply requirement วันนี้ที่ผมลอง test กับตัวของ Thermaltake A3 ตัวนี้เนี่ย ราคา power supply 5,090 บาท 850 วัตต์ ยังใช้งานกับการ์ดจอตัวนี้ได้สบายๆ ซึ่งเอาจริงๆ ลดไปเหลือ 750 วัตต์ ในงบประมาณสัก 4,000 บาทเนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เอาตังค์ไปลงอย่างอื่นดีกว่า ไม่ต้องลงกับ power supply เยอะเกินไป ต่อไปนี้ใครที่โพสต์ในกลุ่มชอบถาม power supply เนี่ย ช่วยกันไปตอบหน่อยนะครับ 5070 Ti 750 วัตต์เพียงพอนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าผมจะมีการ์ดจอตัวไหนมารีวิวอีกรอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ